ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Psych หรือว่าเป็นรากศัพท์มาจากคำว่า Psycho นะครับ ที่แปลว่าโรคจิตสำหรับเกมนี้นะครับ ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับ ส่วนสิ่งที่อยู่บนหัวผมนะครับ ก็คือจุกนะครับ ผมขออนุญาตมัดจุกวันนี้นะครับ เพราะว่า ช่วงโควิดเนี่ยมันไปตัดผมไม่ได้นะครับ ผมก็เลยลองตัดผมตัวเอง แล้วก็มันก็เป็นแบบนี้ <laughs> โอเคครับ เข้าเกมกันดีกว่า Psych Play Demo ไป
It's now been a whole year since I've seen my family.
เกือบ ปีที่ฉันไม่ได้เจอครอบครัวของฉัน หลัง จากอุบัติเหตุ
After the accident,
ฉันก็อยู่ในโรง
I was in hospital for a very long time.
พยาบาลมานานมาก ยังไงก็ตาม
However, there was none nearby, so I had to be placed in one in the next town.
มันไม่มีโรง พยาบาลที่ใกล้เลย ฉันจึงถูก ส่งไปอีกเมืองข้างๆ โชคร้ายที่ฉันจำอะไรเกี่ยวกับอุบัติเหตุไม่ได้เลย
Unfortunately, I can't remember the accident either.
ฉันจำได้แค่ว่า ฉันขับรถหลุด
I only know that I drove off the road in a car.
ถนน
And because of this accident,
อุบัติเหตุนั่นทำให้ฉันมีพฤติกรรม ผิดปกติ
I developed a behavioural disorder.
มีเรื่องเครียดและกระทบจิตใจมากขึ้น
More precisely, a post-traumatic stress disorder,
นั่นทำให้ฉัน เห็นภาพหลอนและมีพฤติกรรมที่ ควบคุมไม่ได้
which made me imagine things and caused me to behave uncontrollably. So I was transferred from the hospital directly to the nearest clinic for mentally disturbed people.
ฉันถูกส่ง ตรงไปที่โรงพยาบาล สำหรับผู้ป่วย ทางจิต
No visitors were allowed there.
ที่ นั่นห้ามไม่ให้เข้าเยี่ยม ไม่แม้แต่ครอบครัวของฉัน
Not my family. It took me almost a whole year to deal with behavioural disorder,
ฉันใช้เวลา เกือบปี เพื่อจัดการกับปัญหาพฤติกรรมของฉัน
and even now it isn't normal.
แม้กระทั่งตอนนี้ มันก็ยังไม่ปกติ ฉันจึงต้อง ใช้ชีวิตอยู่กับมันไป
So I'll probably have to live with it until further notice.
เรื่อยๆ
They didn't want to talk to me about the exact causes and said that such disorders can often occur in such accidents.
พวกเขา ไม่ต้องการพูดถึงสาเหตุ และพูดว่าความผิดปกติ นี้ก็เกิด จากอุบัติเหตุธรรมดา
Anyway,
ยังไงก็ตาม อีกสองวันเป็นวันเกิดของน้องสาวฉัน
the day after tomorrow is my little sister Sam's birthday.
แซม เธอกำลังจะอายุสิบหก
She'll be sixteen.
ฉันเลยคิดว่าในวันที่ฉันถูกปล่อยตัว
So I thought that on the day of my release, I would meet Sam directly
ฉันจะไป พบเธอทันที และเราจะไปที่บ้านของพ่อกับ แม่เพื่อ
and we would go to our parents' house to celebrate her birthday.
ฉลองวันเกิดของเธอ เธอโทรมา ทันทีหลังจากที่ฉันถูก
Called me right after my release and said that she'd found a park nearby where we could meet.
ปล่อยตัวและเธอ พูดว่าเธอพบสวนสาธารณะใกล้ๆ ที่เราสามารถพบกันได้
It's already quite late,
มันเลย เวลานัดแล้ว
so I have to hurry.
ฉันจะต้องรีบไป
Oh, a new message.
มาแล้วครับ
From Sam, perhaps?
โอ้ ข้อความใหม่จากแซมเหรอ ข้อความนะครับ Objective ใหม่นะครับ Meet your sister Sam ก็คือไปเจอน้องสาวเรานะครับ ที่ชื่อว่าแซม Hey Alex ฉันรอนายอยู่ที่เอ่อ phone booth นะ ตู้โทรศัพท์ ใกล้ๆกับบ่อน้ำ เดินไปทางซ้าย ถ้านายมาจาก entrance โอเค อันนี้น่าจะเป็น entrance นะครับ ทางเข้า เดี๋ยวเราไปทางซ้ายนะครับ ดูป้ายก่อนดีกว่า ทางขวาเป็นปอนนะครับ ส่วนทางซ้ายเป็น phone booth กับ construction site อ่า โอเค ทางซ้ายเป็นไซต์ก่อสร้างกับตู้โทรศัพท์นะครับ ส่วนทางขวาเป็นบ่อน้ำ <laughs> ทำไมต้องมานัดกันตอนมืดๆด้วยวะ อ๋อ แต่เขาอาจจะปล่อยเราออกจากตรงนั้นมืดๆนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งออกมาจากโรง โอ้โห เราเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลบ้านะครับ เหมือนข้างหน้าจะเป็นโทรศัพท์นะ อ๋อ ลืมเก็บโทรศัพท์
Is the ringing coming from the phone booth?
มีเสียง ringing มาจาก phone booth
Ah!
อ๋อ
My head!
หัวฉัน
What is this pain?
ความเจ็บนี้มันคืออะไรกัน Telephone ตู้โทรศัพท์ก็มีติดป้ายประกาศไว้นะครับ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ แมวหาย โทรเบอร์นี้ นี่อะไรเนี่ย bus party night ปาร์ตี้ในรถบัส missing ครับ ตามหาคน แล้วก็เอ่อวิ
Sam?
แซม มีข้อความด้วยนะครับ
What?
อะไรกันเนี่ย ฉันได้น้องสาวนายมาแล้ว มาที่อีกฝั่งหนึ่งของบ่อน้ำ นั่งลง แล้วมาคุยกันนิดหน่อยดีกว่า แล้วก็มีรอยยิ้ม เต๊บเต๊บนี่ครับ อีกฝั่งของบ่อน้ำเหรอ คือตอนแรกบ่อน้ำให้เราเลี้ยวขวาถูกไหม อ๋อ นี่เราติดบ่อน้ำนะครับ เราอาจจะต้องเดินไปทางนี้หรือเปล่า อ่ะ ใช่นะครับ มีแสงอะไรอยู่ก็ไม่รู้ บรรยากาศวังเวงมากนะครับ ไม่มีคนเลย มีแต่ผีเสื้อกลางคืน ซึ่งน่าจะใช่ผีเสื้อกลางคืนแหละ <laughs> มีประกาศคนหายนะครับ คนหายชื่อเอมิลี่ อี ยี่สิบหก น่าจะเป็นอายุนะครับ ยี่สิบหก ส่วน E น่าจะเป็นนามสกุล มีหมากรุก Take a seat นั่งลง เฮ้ย นั่งลงก็คือลุกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เราแบบย่อๆได้
Hello? Who's there?
ใครครับ ใครตรงนั้นน่ะ ใครวะ เฮ้ย
What the hell is this? What's going on here?
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
Was that just a joke from Sam?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
If so, this is anything but funny, Sam.
เดี๋ยวเป็น เรื่องตลกสำหรับแซม อ่านไม่ทันวะ เฮ้ย
I'm losing patience.
เสียงเดิน
I'm getting up, Sam.
ฉันทนไม่ไหวแล้วด้วย
If you turn around,
ฉันจะลุกแล้ว
I'll pull the trigger. Are we quiet now?
ถ้านายหันหลัง ฉันจะยิง
Good boy. Listen to me carefully.
เราเงียบๆได้หรือยัง ดี มากเด็กน้อย
Your sweet little sister, Sam,
Sweet Little Sister ของ
has stolen something that doesn't belong to her.
นาย ขโมยของบาง อย่างที่เป็นของฉันไป
Something of immeasurable value. Oh,
บางอย่างที่ไม่ สามารถประเมิน
we took her to a safe place.
ค่าได้ เออ แต่ว่าพวกเราอ่ะพาเธอไปที่ปลอดภัยแล้วนะ
She says she hid it. Here in the park.
เธอถูกซ่อนไว้ในนี้แหละ
And wrote a puzzle
ในพาร์ค
for it.
What?
และฉันก็เขียน ปริศนาไว้แล้วสำหรับมัน
What kind of puzzle? What are you talking about?
ปริศนาอะไรวะ
The puzzle
นายพูดถึงเรื่องอะไร
is...
puzzle เออสลบเลย ปริศนามันคืออะไรกัน นี่ฉันต้องตื่นมาแก้ปริศนางั้นเหรอ มันไม่บอกกู ดีๆ
My head.
หัว ฉัน
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อะไรวะ อันโนนะ ครับ
You woke up just in time. You have exactly fifteen minutes before the drug takes effect.
นายตื่นได้เวลาพอดีเลย นายมีเวลาแค่สิบห้า
A drug.
นาทีก่อนที่ยาจะออกฤทธ
Why did you do that? What, what is going on here?
์ยาอะไร
Well,
เกิดอะไรขึ้น ที่นี่
I gave you a drug that was supposed to kill you after one hour.
ฉัน ให้ยานาย ที่จะ ฆ่า นายหลังจากหนึ่งชั่วโมง
You've been out now for
นายหมดสติไปประมาณสี่สิบสองนาทีแล้ว
exactly forty-two minutes. It takes three minutes for the drugs to take effect, so
มันใช้เวลาสามนาทีหลังจาก
you have fifteen minutes left
ยา take effect และนาย ก็เหลืออีกแค่สิบห้า
before you
นาที
start to feel the side effects.
What the fuck did you do that for?
ก่อนที่เอฟเฟกต์จะเกิดขึ้น
You fucking...
Now, now,
มึงพูดบ้าเลย วะ
you still have a chance to save yourself and your thieving little sister.
และตอน นี้ นายมีโอกาสที่จะช่วย
I've hidden an antidote in a box,
ตัวเองและลูกและน้องสาวของนาย
sealed with a code. Your first clue to the code is by the phone box.
ฉันซ่อน antidote ไว้
Good luck.
ปริศนาแรกอยู่ที่ phone booth
Fucking hell. This can't be happening.
บ้าอะไรกันเนี่ย Get the antidote นะครับ
Ah, my legs suddenly hurt so much.
เออ ขาฉัน เจ็บมาก โอ้เจ็บทั้งหัวเจ็บทั้งขานะครับ เราต้องไปที่ phone booth เหมือนเดิมเฮ้ยอะไรครับเนี่ย กดย่อได้ หลุมศพนะครับ โอ้ อ่านได้ด้วย I am a murderer Emily ฉันเป็นฆาตกร เอมิลี่ ฉันแม่งเป็นโคตรฆาตกร ฉันโคตรเสียใจเลย ฉันไม่ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ เชื่อฉันเถอะ ตอนนั้นมันแบบ ฉันโคตรโกรธเลย ที่เธอปิดเรื่องนี้ไว้ แล้วพอฉันไปหาเธอ เธอก็ จุดๆๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระเจ้าช่วย เอมิลี่ ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถแก้ไขมันได้ แต่ฉันสัญญา ฉันจะดูแลแจ็ค ด้วยพลังที่ฉันมีทั้งหมด ฉันเป็นพ่อที่แย่มาก ฉันเป็นพ่อที่โคตรแย่ และแจ็ค จะต้องโตขึ้นมาโดยที่ไม่มีแม่ และนั่นเป็นเพราะฉัน ฉันหวังว่า ถึงแม้มันจะเป็นไปไม่ได้ก็ตาม ว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในโลกหน้า ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุขดี บนสวรรค์ สามีของเธอพอล โอ้โห เหมือนพอลจะฆ่าภรรยาตัวเองนะครับ แล้วมาฝังไว้ตรงนี้เหรอ หรือเปล่า แล้วนี่มันสวนอะไรวะเนี่ย ทำไมมีคนเอาศพมาฝังด้วย เออ เราต้องอย่าลืมนะครับว่าเรากำลังจะไปตามหาน้องเรา ปริศนาแรกอยู่ที่โฟนบูธนะครับ If you add up ถ้านายบวก first two digit ตัวเลขสองตัว of the American Emergency เก้าหนึ่งหนึ่ง What do you get เก้า หนึ่ง หนึ่ง บวกสองตัวแรกได้สิบ Call me สิบเหรอ สิบ หนึ่ง ศูนย์ อ้าว เฮ้ย ออกไปได้ด้วย หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เฮ้ย ใครเคาะกระจกวะ แม่งหันไปไหนไม่ได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวกูต้องไปเรียนแล้วเนี่ย Safety Cost Self Defense ปกป้องตัว
These are the first three of four digits to the code.
เอง นี่คือสามตัวแรกสำหรับโค้ด
Hurry up.
เร็วๆหน่อยแล้วกัน สามตัวแรก หนึ่งศูนย์หนึ่ง อุ้ย โอ้โห วิโทรศัพท์เข้า The entrance ทางเข้าเหรอ
The entrance. Now hurry up.
รีบหน่อย มีข้อความมานะครับวิอะไรวิงวิง นายอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันอยู่ที่บ่อน้ำข้างๆ construction site เร็วๆหน่อย อะไรเนี่ย แซมเพิ่งส่งข้อความมาไหนบอกว่าโดนจับไปไง เอาเลยครับ แต่ว่าจะโดนจับไม่โดนจับไม่รู้แล้ว แต่กูโดนให้ยาพิษ กูกำลังจะตาย รอก่อน รอพี่ก่อนนะแซม ถ้าพี่จะไปเจอน้องพี่ต้องรอดก่อน นี่น่าจะเป็น entrance ทางเข้านะครับ โหนึกว่ามีคนบีบแตร น่าจะเป็นสัญญาณการขโมยนะครับ เฮ้ย แล้วอะไรทำให้มันดังวะ Password Password คืออะไรอ่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เขาบอกมันมีสี่ตัวเหรอ เราต้องไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นคำใบ้หรือเปล่า
The human being is infinite in its value.
The human being is infinite in its value ความเป็นมนุษย์นั้น เป็นอนันต์ในตัวของมันเอง คือ infinite infinity เหรอ เลขแปดเหรอ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด เฮ้ย ถูกว่ะ
Finally, the antidote.
ในที่สุด ยาแก้พิษ เออ
Ah,
อุ๊ย
ah,
เออ
ah.
แซม
Sam. I have to find Sam.
ฉันต้องหาแซม ตอนนี้เราช่วยตัวเองได้แล้วนะครับ ต่อไปเราต้องช่วย
What the?
อะไรวะ แสงมาจากตรงนู้นน่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อไฟ โอ้โหกระพริบด้วย รอพี่ก่อนนะ พี่กำลังจะไปช่วย โอ้เราต้องเดินตามไฟกระพริบไปนะครับ
What's happening?
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Are you looking for me, Alex?
นายมองหาฉันอยู่หรือเปล่าเล็ก อุ้ย อะไรวะ Psych Thanking for your playing please add Psych to your wish list จบแล้วเหรอ เดี๋ยวเราค่อยไปแอดนะครับ จบแล้วครับ แต่ว่าเมื่อกี้คือเสียงสุดท้ายนี่คือเสียงที่พูดว่า นายตามหาฉันอยู่หรือเปล่า อเล็กซ์ แสดงว่าคนที่เราตามหาอยู่ก็คือน้องสาวเรานะครับ แซม หรือว่าน้องเรานี่แหละที่เป็นคนเล่นตลกกับเราอยู่ คิดว่าน่าจะจบหมดแล้วนะครับสำหรับ Psych ในเวอร์ชัน demo นะครับ ผมว่าเขาปูเรื่องมาน้อยไปหน่อยนะครับ ก็มันสั้นไปอ่ะ คือยังไม่รู้เลยยังไม่ได้อินกับตัวละครขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูว่าเอ่อเวอร์ชันเต็มออกมาจะเป็นยังไงนะครับ และก็น่าจะจบแล้วนะครับกับเกม Psych นะครับเวอร์ชัน demo ยังไงฝากติดตามเกมเวอร์ชันเต็มด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมีโอกาสได้เล่นกันนะครับ ถ้าเพื่อนมีเกมอะไรดีๆนะครับเวอร์ชัน demo หรือเวอร์ชันเต็มก็ตามนะครับ หรือว่ามันจะเป็นเกมอินดี้ให้ผมไปหาโหลดเอานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้ล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับผม ยังไงวันนี้ Psych และ BosChoo ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ